วิเคราะห์ภาพยนตร์ รวมพลคนลูกทุ่งเงินล้าน จัดทำโดย นายพัทธพล จันหอม เลขที่ 4 ชั้นม.4/9
สำหรับเนื้อเรื่องย่อๆนะครับ ก็คือณวัดป่าแห่งหนึ่งนะฮะพระทศพลเนี่ยได้มาชักชวน เรานักร้องลูกทุ่งทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มาร่วมกันทำบุญทอดผ้าป่ามหากุศลอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนะฮะโดยการเนี่ยรวมตัวของคนเด็ดๆ อย่างเช่น สุนารีราชสีมาอาภพรนครสวรรค์แคทริยามารศรีนะฮะตัวเด็ดๆของนักร้องลูกทุ่งครับมีทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กนะฮะโดยระหว่างเดินทางเนี่ยก็มีเรื่องราวสนุกสนานต่างๆ นานามากมาย แต่ก็ต้องพบอุปสรรคก็คือโจรพันหน้าผู้เป็นอริเก่ากับนักร้องลูกทุ่งมาหลายสิบปีนะฮะ นักร้องลูกทุ่งเนี่ยก็เลยต้องสมัครสมานสามัคคีกันนะฮะร่วมใจ จับกุมตัวโจรพันหน้าได้สำเร็จครับ ข้อดีของภาพยนตร์ ภาพยนตร์มีความสนุกสนานเข้าใจง่าย ตัวละครมีจำนวนมากและหลากหลาย อุปกรณ์ประกอบฉาก prop แสงสีเสียงต่างๆ มีความสมดุลไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ข้อเสียของภาพยนตร์ เนื้อหาบางฉากเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาบางฉากจะใช้ความรุนแรง กักขังหน่วงเหนี่ยว และการใช้คำหยาบ ซึ่งไม่เหมาะกับเยาวชน ควรอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองในการรับชมภาพยนตร์
ขอบคุณครับ